สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้ คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญชนิดสิบบาท ที่มีความผิดปกติ ไม่ธรรมดา มีราคา ซื้อขาย หลายช่อง นะครับ ที่ซื้อเพื่อเก็บสะสม นะครับ ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญชนิดสิบบาท แบบไม่ธรรมดา ก็ฝาก เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนักสะสมคนรุ่นใหม่ทุกคน คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล เช่นเคย ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องได้มีโอกาส ให้ทางช่องได้ มีกำลังใจทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไปเกี่ยวกับเหรียญ ก็มาพบกับเหรียญแรก สำหรับคลิปนี้ เหรียญไม่ธรรมดามันเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไร เหรียญนี้เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไม่ธรรมดาก็คือ เป็นเหรียญที่มีเนื้อเกิน นะครับ เป็นเหรียญที่มีเนื้อเกิน อยู่ บน พระบรมรูป นะครับ หรืออยู่ บนเส้นผมนะครับ ที่ใช้ภาษาพื้นบ้านนะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับที่ใช้ภาษาพื้นบ้าน อยู่บนเส้นผม เหรียญนี้ เหรียญเนื้อเกิน ก็หลายๆช่องนะครับ ตามที่ผมได้ ดูทาง YouTube นะครับหลายๆช่อง ก็ รับซื้อนะครับเพื่อ เก็บสะสม นะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาผมไม่ติดใจจะถูกหรือจะแพงมันก็ขึ้นอยู่ที่คนสองคน เจ้าของเหรียญกับเจ้าของช่องตกลงกัน นะครับ ราคา ก็อยู่ที่หลักสิบนะครับ ตามที่ช่องเขาประกาศรับซื้อก็อยู่ที่หลักสิบ นะครับ อยากได้หลักร้อยมันก็คงไม่ได้นะครับเพราะลักษณะความ แปลกแบบนี้ ไม่ ไม่ ผิดปกติแบบนี้ นะครับ ไม่ไม่มีราคาถึงขนาด หนึ่งร้อย หนึ่งพันหรือหนึ่งแสนอะไร นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญที่สอง นะครับเหรียญที่สองเป็นปีพศอะไร เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญมีเรือหลายๆคนเขาเรียกหลายช่องเรียกในวงการเหรียญเรียกเหรียญมีเรือ นะครับราราคาก็อยู่ที่หลักสิบเช่นกัน นะครับหลายช่องก็ ซื้อไปสะสม นะครับช่องสมาคมชาแนลก็ขายเป็นประจำนะครับ ขายเป็นประจำสำหรับเหรียญที่ เนื้อเกินมีเรือนะครับ ก็ ก็อยากจะเพิ่มเติมในส่วนของช่องสมาคมชาแนลนะครับ เมื่อก่อนทำคลิปประกาศรับซื้อนะครับเดี๋ยวนี้ ยกเลิกทั้งหมดปิดการรับซื้อนะครับก็มาทำคลิปแนะนำแนะนำเหรียญขายได้แนะนำเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ แล้วก็แนะนำช่องที่ประกาศรับซื้อนะครับ ก็มาเหรียญที่สามนะครับเหรียญที่สามก็เป็นปีพศ สองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเนื้อเกินเช่นกัน นะครับเป็นเหรียญเนื้อเกิน นะครับ ก็สรุปแล้วสามเหรียญนี้ นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ขายได้ราคา เกินหน้าเหรียญอยู่ที่หลักสิบ นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีลักษณะแบบนี้ ช่องสมาคมชาแนลไม่ได้รับซื้อนะครับ ช่องที่เขารับซื้อ ก็ต้องไป ติดตามค้นหาเอาใน YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ